นายอารี ไกรนรา เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานมอบวุฒิบัตรและเครื่องมือประกอบอาชีพ ให้แก่ผู้สำเร็จการฝึก โครงการเพิ่มทักษะแรงงานนอกระบบและกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ได้มอบหมายให้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบแปด อุดรธานี ดำเนินโครงการเพิ่มทักษะแรงงานนอกระบบและกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบแปด อุดรธานี ได้ดำเนินการฝึกอบรมภายใต้โครงการดังกล่าวจำนวน ห้า รุ่น รวมจำนวน หนึ่งร้อย คนประกอบด้วยสาขาการตัดเย็บเสื้อผ้า สาขาการใช้สมาร์ทโฟนเพื่อธุรกิจออนไลน์ สาขาการติดตั้งและบำรุงรักษาระบบเซลล์แสงอาทิตย์ สาขาการเชื่อมประกอบผลิตภัณฑ์ และในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอารี ไกรนรา เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานมอบวุฒิบัตร พร้อมด้วยเครื่องมือพื้นฐานชุดการฝึก ชุดเครื่องมือทำมาหากิน ให้แก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมในสาขาดังกล่าวนำไปประกอบอาชีพ สร้างงานในท้องถิ่นที่อาศัยได้อย่างยั่งยืน รวมทั้งเป็นช่วยทุ่นแรงต่อทุนในการสร้างอาชีพเสริมได้ด้วย โดยมีนางสาวประภัสสรประจันตะเสน ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบแปด อุดรธานี กล่าวรายงาน และได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายราชันซุนหัว พร้อมด้วยผู้บริหารหน่วยงานกระทรวงแรงงาน ข้าราชการเจ้าหน้าที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพิธีณวัดโนนสวรรค์ ตำบลบ้านขาว อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ทั้งนี้นายอารี ไกรนรา ได้มอบหมายให้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบแปด อุดรธานี ติดตามตรวจเยี่ยมการประกอบอาชีพหลังฝึกอบรม เพื่อให้คำแนะนำและสร้างความมั่นใจว่าผู้ผ่านการฝึกนำความรู้และเครื่องมือที่ได้รับไปประกอบอาชีพ และช่วยให้มีงานทำ มีรายได้เพิ่มขึ้น